สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าอีเวนต์หนึ่งนะฮะที่เกิดในนิยายของเกม Minecraft นั่นก็คืออีเวนต์การต่อสู้ระหว่างกลุ่ม Nether Horde และก็กลุ่ม The Ender Watcher โดยกลุ่ม Nether Horde นะครับก็จะมาจากโลก Nether และกลุ่ม Ender Watcher ก็จะมาจากโลก The End โดยผู้แต่งนะครับมีชื่อว่า Rainimator อีเวนต์นี้นะครับเป็นเพียงแค่หนึ่งอีเวนต์ในนิยายของเขาเพียงเท่านั้นนะครับถ้าใครนะครับอยากหาอ่านอีเวนต์อื่น อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไป search ใน Google ได้นะครับอ่านฟรี และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอให้ผู้ชมพบกับการต่อสู้ระหว่าง Nether Horde และก็ The Ender Watcher ในตอนเล่าเรื่องผมขอลด speed นิดนึงนะณที่ New Dragon Spike ลอร์ดวอร์ดัตยืนกรานกับซีรีสว่าเขาไม่อยากทำสงครามกับเหล่าเนเธอร์ เพราะว่าเขารู้ดีว่ากองทัพเนเธอร์นั้นแข็งแกร่งมาก เรียกได้ว่าลอร์ดวอร์ดัตนั้นยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เจอกองทัพเนเธอร์เลย แต่ซีรีสก็อธิบายไปว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อชัยชนะแต่อย่างใด แต่ทำไปเพื่อซื้อเวลาให้ The Last Ender Watcher หรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง ซีรีสรู้อยู่แล้วว่าสงครามในครั้งนี้เธอต้องแพ้ เพราะว่าพลังของราชาเนเธอร์นั้นมาไร้ขีดจำกัดแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าตัวละครไหนชื่ออะไรบ้าง ไม่นานครับขอเวลาแค่แป๊บเดียว โดยเราจะเริ่มจากฝั่ง The End นะครับ The End นะครับนำทัพมาโดยซีรีส วอร์ดัต และก็ซีกาเนียสามคนนี้ก็คือ The Ender Watcher ไปกันต่อกับโลกเนเธอร์ โลกเนเธอร์นะครับจะมาในกลุ่มของ Nether Horde ที่นำมาโดยราชานรกนาอูส ฮอกเวิร์ด อินฟอร์เนียส และก็คาร์ลอส โอเค มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเล่าถึงการประชุมที่ Dragon Spike เดี๋ยวเราจะไปที่เนเธอร์กันบ้าง ในตอนนี้นะครับราชานาอูสจะใช้ความสามารถเวทมนต์ที่เพิ่งค้นพบมาเพื่อเปิดประตูที่มีชื่อว่า Nether End Gateway โดยไอ้เจ้าประตูมิตินี้นะครับใหญ่พอสำหรับการส่งกองทัพทั้งหมดนะครับเพื่อเข้าไปบุกที่ The End ได้ โดยนาอูสนะครับจะบุกครั้งแรกโดยการใช้พิกเมนและก็ Wither Skeleton แต่ในขณะเดียวกันเหล่า Ender Watcher ก็จัดทัพเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบในครั้งนี้แล้ว คนที่เปิดฉากโจมตีเป็นคนแรกในสงครามนี้นะครับนั่นก็คือซีรีสซีรีสได้โจมตี Wither Skeleton ชุดแรกด้วยดาบ Ender Great Sword โดยเจ้าดาบ Ender Great Sword นะครับมันจะมีเป็นลักษณะดาบใหญ่สีดำ โดยเกร็ดความรู้นะครับดาบนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบ Standard Great Sword จาก Dark Souls สอง แล้วก็ Dark Souls สาม ซึ่งในภายหลังนะครับไอ้เจ้าดาบเล่มนี้นะครับจะถูกส่งต่อให้กับเลนพระเอกของเรา โอเคตัดภาพมาที่สงครามกันต่อครับในตอนนี้นะครับ Ender Dragon และก็ซีกาเนียพร้อมด้วย Enderman สามารถที่จะจัดการและเอาชนะเหล่า Pigman และก็ Wither Skeleton จำนวนมากที่มาถึง The End เป็นกลุ่มแรกได้สำเร็จ จึงทำให้นาอูดส่งกองทัพของเขาเข้ามาเพิ่มทำให้ Enderman จำนวนมากต้องเข้าต่อสู้กับ Pigman และ Wither Skeleton อีกครั้ง ในการต่อสู้ครั้งนี้เหล่า Enderman ไม่ได้โจมตีโดยการใช้มือตีเหมือนกับในเกม แต่โจมตีโดยใช้ดาบสองคมสีขาวที่คล้ายกับดาบที่ซีรีส์ใช้เล่มนี้เลยครับเมื่อ Pigman และ Wither Skeleton เริ่มเข้ามาใน The End เป็นจำนวนมาก ทำให้การต่อสู้นั้นยืดเยื้อขึ้นไปเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันนั้น ราชานาอูสและนายพลฮอกเวิร์สได้ข้ามประตูมิติมาเพื่อเข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนเข้ามาในโลกดิเอนด์ได้ไม่นาน นาอูสและฮอกเวิร์สได้เล็งเป้าหมายแรกไปที่เอนเดอร์ดากอน โดยนาอูส teleport ไปด้านบนและสร้างความเสียหายให้กับปีกของมังกรด้วยสายฟ้าของเขา ในขณะเดียวกันนั้น นายพลฮอกเวิร์สหลบและบล็อกการโจมตีของมังกรได้ด้วยโล่ และก็ใช้ดาบเพชรของเขานี่แหละในการโจมตีสวนกลับมังกรเข้าไปที่คอ และในจังหวะสุดท้าย นาอูสก็สามารถสังหารเอนเดอร์ดากอนด้วย Ruby Thorn ไม้เท้าสีแดงยาวของเขานั่นเอง โดยไอ้เจ้า Ruby Thorn นะครับเป็นไม้เท้าสีแดงยาวที่มีปลายสีแดงและก็หนามสีดำทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง ความสามารถของเจ้าไม้เท้านี้นะครับ เจ้าไม้เท้านี้นะครับสามารถทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เวทมนต์ในการ teleport ได้ และสามารถสาปแช่งด้วยคำสาป Wither Heart ได้อีกด้วย โดยมันจะทำให้ผู้ที่ถูกสาปนะครับเนื้อหนังเน่าเปื่อยไปจนถึงกระดูก แต่มันไม่ได้ทำให้ผู้ถูกสาปตายครับ มันทำให้ผู้ถูกสาปกลายเป็น Wither แทน ไอ้เจ้านาอูสก็โดนคำสาปนี้นี่แหละครับ ตอนแรกมันก็เป็นคนธรรมดา แต่พอโดนคำสาปมันก็กลายเป็นโครงกระดูกเลย แล้วก็ไต่เต้าขึ้นเป็นราชาเนเธอร์ โอเค มาต่อกันที่สงครามกันต่อครับ หลังจากที่นาอูสและฮอกเวิร์สสามารถสังหารเอนเดอร์ดากอนได้สำเร็จ เหล่าผู้ติดตามของนาอูสอย่างคาร์ลอสและก็อินเฟเนียได้นำทัพพิกเมนวิเทอร์สเกลตันและก็แก๊สเข้ามาสมทบเพิ่ม ไอ้เจ้าอินเฟเนียนะครับได้สั่งให้แก๊สยิงลูกไฟไปที่เอนเดอร์แมนหลายตัวรวมถึงวอร์ดัตด้วย เมื่อซีรีสเห็นวอร์ดัตกำลังตกอยู่ในอันตรายซีรีสก็เลยพยายามที่จะเข้ามาช่วย แต่ถูกอินเฟเนียขัดขวางไว้ได้ก่อนอินเฟเนียโจมตีซีรีสด้วยลูกไฟ และพยายามจะใช้เวทมนต์ในการเผาเธอซีรีสถูกเวทมนต์ของอินเฟเนียเผาจนหน้ากากของเธอแตก และเมื่อซีรีสสามารถเข้าถึงตัวของอินเฟเนียได้ เธอก็โจมตีด้วย Ender Great Sword และใช้หมัดของเธอในการโจมตีและเหวี่ยงเขาเข้าลงไปในวอย และเมื่อซีรีสสามารถจัดการกับอินเฟเนียได้สำเร็จ ในตอนนี้กองทัพอีกชุดของนาอูสก็ได้มาถึงสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ดราก้อนสไปค์ก็จะล่มสลายเต็มทีแล้ว เพราะว่าทุกคนนอกจากซีรีสนั้นพ่ายแพ้หมดเลย ในตอนนี้นะครับดราก้อนสไปค์เป็นเหมือนกับที่ลอร์ดวอร์ดัตพูดไว้ในตอนแรกไม่มีผิด ลอร์ดวอร์ดัตนั้นได้บอกว่าทัพเนเธอร์มีความแข็งแกร่งมาก ในศึกครั้งนี้ดีเอ็นไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเลย ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะขาดขนาดนี้แบบ ไอ้พวกขุนพลปีศาจที่มาจากเนเธอร์มันแบบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยคือทำอะไรพวกเนเธอร์ไม่ได้เลยครับ จะมีก็แต่ซีรีส์นี่แหละครับที่สามารถส่งอินเฟเนียไปที่วอยได้ ความหวังสุดท้ายของดราก้อนสไปก็คือซีรีส์คนเดียวละตอนนี้เพราะวอร์ดัตและเซกาเนียได้พ่ายแพ้ลงไปแล้ว ซีรีสได้ใช้พลังของเอนเดอร์เพล่าเพื่อซ่อนสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องให้พระเอกไว้ในหีบเอนเดอร์ และไม่นาน นาอูสก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าซีรีสเพื่อที่จะขโมยสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในหีบ และต้องการให้ซีรีสนั้นยอมแพ้และมาเป็นพวกของเขาด้วย แต่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าซีรีสนั้นไม่ยอมแพ้ เธอได้เข้าสู้ตัวต่อตัวกับนาอูส ซีรีสได้เข้าไปเปิดนาอูสก่อนเธอสามารถโจมตีได้ สองถึงสาม ครั้งก่อนที่จะถูก skill หนามของนาอูสแทง เธอได้ตกเป็นเหยื่อของการโจมตีด้วยสายฟ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ซีรีสไม่สามารถที่จะตอบโต้ราชาเนเธอร์อย่างนาอูสได้เลย เธอป้องกันการโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างสิ้นหวัง สุดท้าย เธอก็ได้พ่ายแพ้กับราชาเนเธอร์ ในขณะที่ซีรีสนอนรับชะตากรรมของเธอ ทันใดนั้นเองซิกาเนียก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาได้ทำการ teleport ไปที่หีบแล้วก็คว้ามัน และก็ได้ทำการ teleport อีกทีเพื่อไปยังหมู่บ้านโคเว่น หมู่บ้านโคเว่นนะครับจะตั้งอยู่ที่โอเวอร์เวิลด์ คือแม่ง teleport ข้ามโลกเลยอะจากโลก ดิเอนด์ ไปโลกโอเวอร์เวิลด์ ถ้าให้นึกภาพโอเวอร์เวิลด์ง่ายๆนะครับโลก Overworld นะครับมันก็คือเป็นโลก Minecraft ที่เราเล่นกันนั่นแหละ เพราะหมู่บ้านโคเว่นนะครับเป็นที่อยู่ปัจจุบันของเลนพระเอกของเรานั่นเอง เพราะว่าเจ้าซิกาเนียสนะครับต้องการที่จะมอบสิ่งประดิษฐ์ให้กับเลนตามที่ซีรีส์ต้องการ ตัดภาพมาที่ดากอนสไป นาอูสเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมาก ที่เขาสามารถปล่อยให้ซิกาเนียสเอาหีบหลบหนีไปได้ อย่างไรก็ตามซีรีส์ในตอนนี้ได้พลังหมดลงไปแล้ว และสุดท้ายการมีชีวิตอยู่ของซีรีส์ก็ยังเป็นปริศนา การล่มสลายของ New Dragon Spike โดย Nether Horde นับเป็นครั้งแรกที่อำนาจจากต่างโลกพยายามจะยึดครองส่วนหนึ่งของ ดิเอนด์ ไอ้เจ้า New Dragon Spike นะครับก็คือสถานที่ที่สู้รบกันนั่นแหละ และในเวลานี้ New Dragon Spike ที่เป็นเมืองหลวงของ Ender Watcher ก็ถูกกลุ่ม Nether Horde ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ Enderman ที่รอดชีวิตก็ถูกกดขี่เป็นทาสของนาอูส และชัยชนะของเนเธอร์ในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวแรกในการสร้างอาณาจักรเนเธอร์ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แล้วเราก็เดินทางมาถึงเหตุการณ์สุดท้ายของอีเวนต์นี้กันแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็คือเหตุการณ์ที่ซีกาเนียสได้หนีไปที่โอเวอร์เวิลด์นั่นแหละซีกาเนียสได้ไปที่โอเวอร์เวิลด์เพื่อเตือนเลนและก็สเตลล่าและกำชับให้พวกเขานั้นได้ตามหาเอ็นคริสตัลซึ่งซีรีส์ได้กระจายไปทั่วโอเวอร์เวิลด์แล้ว และเหตุการณ์เหล่านี้นะครับก็นำไปสู่ในนิยายซีซั่นสามก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ Fall of New Dragon Spike อีเวนต์นี้นะครับเป็นชัยชนะของกลุ่ม Nether Horde อย่างขาดลอย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่แทบไม่มีบทเลย แต่ว่ามีชื่อในอีเวนต์นี้นั่นก็คือลอร์ดคาร์ลอสมันมีหลายชื่อครับจะเรียกว่า Dragon Lord คาร์ลอสก็ได้ หรือว่า General คาร์ลอสก็ได้เหมือนกัน ที่ผมพูดถึงมันนะครับเพราะว่าผมชอบดีไซน์มันมากเลย และในปัจจุบันนะครับลอร์ดคาร์ลอสเนี่ยได้ประจำการอยู่ที่โลก ดิเอนด์ ที่ New Dragon Spike นั่นแหละลอร์ดคาร์ลอสนะครับได้เปลี่ยน New Dragon Spike ให้กลายเป็นค่ายกักกัน Enderman และก็เป็นที่ฟาร์มไข่มุกของ Enderman และหนึ่งในวีรกรรมที่ผมชอบของลอร์ดคาร์ลอสนะครับนั่นก็คือการฟื้นคืนชีพ Ender Dragon และเปลี่ยนร่าง Ender Dragon ให้กลายเป็น Nether Dragon ไอ้วีรกรรมนี้นี่แหละครับที่ทำให้เขาได้รับฉายาเป็น Dragon Lord คาร์ลอสและในขณะนี้เขากำลังฝึกมังกรเนเธอร์เพื่อให้เขาร่วมกับจักรวรรดิอีกด้วย ผมโคตรชอบเลย Nether Dragon อ่ะผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะ แบบตาแดงตัวเป็นไฟอะไรประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะโหดมากเลย และนี่นะครับก็เป็นเพียงแค่หนึ่งใน ยี่สิบสอง อีเวนต์ของนิยาย The Rainimator ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในตอนนี้เขาน่าจะเขียนนิยายไปถึงซีซั่นสี่แล้วครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมชอบนิยายเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือว่าเออมันเอาตัวละครพวกตัวละครตำนานนะครับมาประยุกต์ใช้กับนิยายนี้ด้วยแบบอย่างฮีโร่บายอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับมันจะมีอีเวนต์หนึ่งที่ฮีโร่บาย รู้สึกว่าจะสู้กับพระเอกหรือว่าซีรีส์นี่แหละผมจำไม่ได้ละและนิยายเรื่องนี้นะครับยังมีอะไรให้ติดตามมากมายเลยเพราะว่าพวกภูมิหลังตัวละครอะไรเงี้ยบางตัวก็ยังเป็นปริศนาและน่าสนใจมากเลยทีเดียวสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครอยากได้อีเวนต์ในนิยายอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ครับหรือว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องอื่นก็ได้นะก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะลองคัดๆมาดูแล้วกันครับหรือว่าจะเป็นพวกประวัติของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่ครับและสุดท้ายนี้นะครับไอ้เจ้าเลนเนี่ยหรือว่า The Last Ender Watcher จะสามารถแก้แค้นให้ซีรีส์ได้หรือไม่และเขาจะสามารถทำให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมโปรดติดตามตอนต่อไปครับ